I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Ultraman กันบ้างดีกว่านะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการทำกันดั้มกันไปหลายต่อหลายตัวแล้ว รอบนี้เราก็จะมาอยู่กับทางของซีรีส์ Ultraman กันบ้างนะครับผม โดยรอบนี้นั้นเราจะมาพูดถึง Ultraman ตัวปลอมครับผมโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยได้ทำคลิปของเรโอกับแอสตาไปแล้วใช่ไหมครับผมว่าเรโอกับแอสตาเนี่ยได้ต่อสู้กับ Ultraman ตัวปลอมนะครับผมรอบนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ครับผม Ultraman ตัวปลอมนะครับผมจะใช้ชื่อว่า Fake Ultraman นะครับผมโดยตัวของ Fake Ultraman นั้นจะมีจำนวนทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมไม่ได้มาตัวเดียวนั่นเองครับผม 3 ตัวด้วยกัน โดยตัวแรกก็คือตัวของโซฟี่ครับตัวที่ 2 ก็คือตัวของแมน1ครับและตัวที่ 3 ก็คือตัวของเซเว่นนั่นเองครับผม 3 ตัวละครนี้จะเป็น Ultraman ตัวปลอมนะครับผมที่มาปรากฏตัวขึ้นมาในฉบับของซีรีส์มังงะนั่นเองครับผมทั้ง 3 ตัวนี้ปรากฏตัวในเขตชิบูย่านะครับผมแล้วก็ออกทำร้ายผู้คนนั่นเองครับผมโดยจะเป็นคำสั่งของเมฟิลัสนะครับผมมนุษย์ดาวเมฟิลัสหรือว่าเจ้าตัวก็คือเมฟิสโตเฟเลสนั่นเองครับผมเขาเป็นหัวหน้าสมาพันธ์หมู่ดาวสาขาญี่ปุ่นนะครับผมที่เกลียด Ultraman มากครับผมเจ้าตัวเนี่ยเห็นว่า Ultraman เนี่ยเป็นฮีโร่แต่จริงๆแล้วกูเกลียดมึงว่ะก็เลยมีแผนการที่จะส่งลูกน้องครับผมไปในชุด Ultraman แล้วก็ทำให้มนุษย์โลกเนี่ยเห็นว่า Ultraman เนี่ยมันเป็นคนเลวนะครับผมมันไม่ใช่ฮีโร่เลยก็คือสร้างชื่อเสียให้กับ Ultraman นั่นเองครับผมแต่ว่าแผนการของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรนะครับผมมันจะไม่ได้เหมือนกันกับตอนฉบับของโทคุซัตสึของแมน1นะครับผมที่ว่ามีการปรากฏตัวของ Ultraman ตัวปลอมมาแล้วก็ Ultraman ตัวจริงก็มาด้วยเช่นเดียวกันมันกลายเป็นว่ามี Ultraman อยู่2คนใช่ไหมครับผมซึ่งนั่นเนี่ยมันจะสร้างความเกลียดของมนุษย์ให้เกลียด Ultraman ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีตัวจริงกับตัวปลอมนั่นเองในรอบนี้เนี่ยตัวของเมฟิสโตเฟเลสนะครับผมก็เลยต้องทำการลักพาตัวครับผมชินจิโร่ฮายาตะชินและโมโรโบชิมานะครับผมเพื่อทำให้ Ultraman ตัวปลอมทั้ง3ตัวนี้เข้าไปสวมรอยเป็นตัวจริงนั่นเองครับผมในการเริ่มต้นของแผนการ Ultraman ตัวปลอมนะครับผมจะมีการปรากฏตัวของ Ultraman ตัวปลอมมาเพียงแค่ตัวเดียวก่อนนะครับผมก็คือตัวของแมนหนึ่งนั่นเองครับผมปรากฏตัวที่ย่านชิบูย่าแล้วก็ทำร้ายผู้คนที่ย่านนั้นนะครับผมออกข่าวไปทั่วแล้วทางของหน่วยวิทยาเองก็ไม่สามารถที่จะติดต่อชินจิโร่ได้นะครับผมเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นถูกจับไปก็เลยมีการคิดว่าเฮ้ยมันตัวจริงแน่นอนนะครับผมในจังหวะนี้เฮ้ยแผนการเมฟิลัสมันได้ผลนะครับ ในตอนนั้นทางหน่วยวิทยาเองก็ได้เริ่มมีการติดต่อนะครับผม Ultraman คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโซฟี่เซเว่นแต่โซฟี่กับเซเว่นก็ถูกจับไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมไม่สามารถที่จะติดต่อได้ติดต่อได้เพียงแค่ตัวของเอสและทาโร่เท่านั้นนะครับผมส่วนแจ็คไม่อยู่นะครับผมก็เลยติดต่อไม่ได้เหมือนกันนั่นเองแต่ว่าแจ็คไม่ได้ถูกจับไปด้วยนะครับผมแค่ไม่อยู่เฉยๆเท่านั้นเอง คนที่ไปถึงสถานที่เกิดเหตุก่อนก็คือตัวของอุลตร้าแมนเอสนะครับผมไปถึงก็เป็นกระสอบทรายเลยครับผมแพ้แบบขาดลอย โดยที่ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมทำให้รู้เลยว่าอุลตร้าแมนตัวนี้แม่งโคตรเก่งเลย <laughs> เฮ้ยมันเป็นตัวปลอมแต่เก่งมากนะครับในจังหวะเนี้ยเอสไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับมึงเป็นกระสอบทรายหรือไงวะเนี่ยฮะในอนิเมะในมังงะมึงก็โดนบ่อยเหลือเกินทั้งที่ชุดมึงล้ำหน้ากว่าใครๆไปโดนได้ยังไงวะเนี่ยนั่นตัวปลอมนะเว้ยไม่ใช่ตัวจริงถ้าไปแพ้ตัวจริงเนี่ยว่าไปอย่างแต่มันแพ้ตัวปลอมแบบขาดลอยได้เนี่ยก็ถือว่าอุลตร้าแมนเอสเนี่ยมันคือกระสอบทรายครับผมของฉบับอุลตร้าแมนเวอร์ชันนี้ แล้วหลังจากที่อุลตร้าแมนเอสนะครับผมได้พ่ายแพ้ให้กับอุลตร้าแมนตัวปลอมทาโร่ก็มาถึงครับผมซึ่งมาถึงก็รู้แล้วว่าเอสนั้นไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับผมตัวของทาโร่ก็เลยต้องไปต่อสู้แทนนั่นเองครับผมโดยที่เจ้าตัวนั้นก็ยังเคลือบแคลงอยู่นะครับผมว่าเฮ้ยทำไมชินจิโร่ถึงทำอย่างนี้นะครับผมมึงเป็นอุลตร้าแมนไม่ใช่หรือยังไงทำไมถึงทำร้ายผู้คนนะครับผมทำให้เจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างโกรธเป็นอย่างมากครับผมก็เลยได้ต่อสู้กันกับตัวของอุลตร้าแมนนั่นเอง แต่ว่าตัวของอุลตร้าแมนครับผมได้มีการจับตัวประกันเอาไว้ครับผมทำให้ทาโร่นั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย อีกทั้งฝั่งตรงข้ามก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาอีก 2 คนครับผมก็คือเซเว่นและโซฟี่นั่นเองเซเว่นปรากฏตัวขึ้นมาจากด้านหลังของทาโร่นะครับผมแล้วก็ฟันดาบใส่ทาโร่ครับผมทำให้ชุดนั้นได้รับความเสียหายในระดับหนึ่งเนื่องจากการโดนฟันนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานเลโอกับแอสตราก็จะมาถึงนะครับผมแต่ว่าเลโอกับแอสตรานั้นจะยังไม่ใช่อุลตร้าแมนนะครับผมเจ้าตัวก็เลยไม่ได้สนใจที่ว่าฝั่งตรงข้ามนั้นมีการจับตัวประกันเอาไว้ครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ในคลิปของเลโอกับแอสตรานะครับผมงั้นก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน ในส่วนนี้ครับผมจะขอมาพูดถึงชุดของพวกนี้ครับผมชุดของพวกอุลตร้าแมนตัวปลอมนะครับผมมันไม่ใช่การแปลงร่างนะครับในจังหวะนี้มันคือชุดจริงๆเลยครับผมเนื่องจากว่าตัวของอาวุธและความสามารถของชุดนั้นเหมือนกันกับชุดของตัวจริงเป๊ะๆเลยครับผมเพียงแค่ว่าชุดของแมน1กับโซฟี่เนี่ยจะไม่สามารถที่จะยิงลำแสงสเปเซียมได้เท่านั้นเองเนื่องจากว่าวิทยาการพวกนี้มันเป็นของหน่วยวิทยาครับผมแล้วก็คนที่สามารถยิงออกไปได้จำเป็นจะต้องเป็นอุลตร้าแมนนะครับผมในส่วนของเซเว่นนั้นจะเหมือนมากที่สุดนะครับผมเนื่องจากว่าเซเว่นนั้นไม่ได้ใช้พลังสเปเซียมนั่นเองครับผมเจ้าตัวมีเพียงแค่ดาบเท่านั้นก็เลยสามารถที่จะปลอมแปลงได้อย่างแนบเนียนมากที่สุดนั่นเองครับผมและไอ้พวกตัวปลอมเนี่ยมันเอาชุดอุลตร้าแมนมาจากไหนนะครับผมเดิมทีนั้นชุดอุลตร้าแมนเป็นวิทยาการของเอเลี่ยนอยู่แล้วครับผมการแค่สร้างชุดขึ้นมาเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับผมก็เลยสามารถที่จะทำชุดอุลตร้าแมนของปลอมขึ้นมาได้นั่นเอง อีกทั้งหัวหน้าของมันก็คือเมฟิสโตเฟเลสนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าสาขาญี่ปุ่นของสมาพันธ์หมู่ดาวครับผมจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะสามารถสร้างชุดอุลตร้าแมนของปลอมขึ้นมาได้นั่นเองโอเคเราก็มาขอพูดถึงอุลตร้าแมนตัวปลอมทั้ง3ตัวกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าพวกนี้นั้นเป็นใครมายังไง อันดับแรกนะครับผมพวกนี้นั้นเป็นเพียงแค่ลูกน้องที่ทำตามคำสั่งของเมฟิสโตเฟเลสเท่านั้นนะครับผมจะไม่มีประวัติอะไรเลย แต่ว่าร่างที่แท้จริงของพวกมันนี่แหละครับผมมาเรียกว่าเป็นสิ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผมโดยตัวของแมนหนึ่งนะครับผมเอเลี่ยนที่ปลอมเป็นแมนหนึ่งก็คือ เอเลี่ยนซาราฟครับผม เอเลี่ยนซาราฟเป็นเอเลี่ยนที่ปรากฏตัวอยู่ในอุลตร้าแมนฉบับโทคุซัตสึอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับผมแล้วมันก็ปลอมตัวเป็นอุลตร้าแมนเช่นเดียวกัน ซึ่งในจุดนี้เนี่ยตอนที่ตัวจริงนะครับผมอย่างฮายาตะชินในตอนที่เขาเป็นอุลตร้าแมนอยู่เนี่ยเขาก็ยังจำเหตุการณ์ได้ครับผมว่าเขาเนี่ยได้เคยต่อสู้กันกับอุลตร้าแมนตัวปลอมเหมือนกันมันเหมือนเป็นการระลึกความหลังนั่นเองครับผมแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ จึงทำให้เรารู้ว่าตัวของฮายาตะชินนั้นยังมีความทรงจำของอุลตร้าแมนหลงเหลืออยู่ครับผมในฉบับของโทคุซัตสึนั่นเอง ดีไม่ดีเนี่ยเขาน่าจะจำได้หมดเลยด้วยซ้ำในฉบับของมังงะก็เลยนำตัวละครตัวนี้นะครับผมมาทำเป็นอุลตร้าแมนตัวปลอมมันเอง แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ความสามารถของมันในการที่จะเปลี่ยนร่างให้เป็นอุลตร้าแมนนะครับผมแต่กลับกลายเป็นว่ามันสวมชุดแทน ซึ่งนี่อาจจะเป็นไปได้ว่าความสามารถของมันในเวอร์ชันมังงะกับฉบับโทคุนั้นไม่เหมือนกันนั่นเองครับผม โดยในเวอร์ชันมังงะนั้นจะมีการโชว์ความสามารถอยู่ 2 อย่างเท่านั้นครับ อย่างแรกก็คือความสามารถในการขยายร่างใหญ่ครับ และอย่างที่ 2 ก็คือความสามารถในการกางเกราะป้องกันครับ ในส่วนของการกางเกราะป้องกันนี่แหละครับผมเป็นปัญหาเลยว่าในส่วนของโทคุมันไม่มีความสามารถนี้นะครับผม จึงมีความเป็นไปได้ว่าความสามารถในการกางเกราะป้องกันนี้อาจจะเป็นความสามารถของชุดอุลตร้าแมนนะครับผมเนื่องจากว่าตัวของชินจิโร่เองก็สามารถที่จะกางเกราะป้องกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ส่วนความสามารถในการเปลี่ยนร่างนั้นมันไม่ได้ใช้นะครับผมเลยกลายเป็นว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็คือตัวของมนุษย์ดาวซาราฟนะครับแปลว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่แล้วครับผมแต่มันไม่ใช้เท่านั้นเอง มีความเป็นไปได้ว่ามันแค่เปลี่ยนรูปร่างภายนอกเฉยๆมันดูไม่โอเค สวมชุดไปเลยน่าจะเนียนกว่านั่นแหละมั้ง ต่อมาคือ Fake Ultraman ตัวที่2เซเว่นครับผม ในส่วนของอุลตร้าแมนเซเว่นเนี่ยตัวที่ปลอมตัวนะครับผมเป็นเซเว่นก็คือมนุษย์ดาวบาลตันครับ ในส่วนที่มนุษย์ดาวบาลตันปรากฏตัวมานี้เรียกว่ามีประเด็นอยู่พอสมควรครับผมสำหรับใครที่ดูแอนิเมชันเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นตัวของบาลตันมาก่อนถูกต้องไหมครับผมก็คือตัวที่ไปต่อสู้กันกับชินจิโร่กลางเมืองนั่นเองครับผมไอตัวนั้นนะครับผมมันไม่ใช่บาลตันนะครับแต่มันเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่นะครับผมที่ทางของมังงะนั้นมีการ make ขึ้นมาโดยการใช้บาลตันเป็นต้นแบบครับผมหรือก็คือตัวนี้นั้นเป็น original นั่นเองครับผมของทางมังงะซึ่งทางโทคุไม่มีนะครับผมแต่ว่ามีต้นแบบมาจากบาลตันเท่านั้น แต่ว่าในรอบนี้ครับผมตัวของเซเว่นเนี่ยเป็นมนุษย์ดาวบาลตันตัวจริงเลยครับผมโดยเราจะเห็นว่าการดีไซน์ของบาลตันนะครับผมจะมีความแตกต่างกันกับตัวของอาดาซิกอยู่พอสมควรเลยนะครับผมโดยเราจะเห็นชัดๆเลยก็คือส่วนของแขนมันนั่นแหละแขนของอาดาซิกเนี่ยมันเป็นแขนกลไกใช่ไหมครับผมแต่ว่าแขนของบาลตันเนี่ยมันไม่ใช่แขนกลไกนั่นเองครับผมส่วนของหน้าเองก็มีส่วนที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับผมจึงกลายเป็นว่าอาดาซิกนี่แหละครับผมคือ original ครับผมไม่ใช่บาลตันนะครับบาลตันเพิ่งมาปรากฏตัวตอนที่ปลอมเป็นเซเว่นเท่านั้นเองครับผมในส่วนของบาลตันนะครับผมที่ปลอมเป็นเซเว่นนั้นความสามารถของมันก็จะเหมือนกับบาลตันปกติเลยนะครับผมไม่เปลี่ยนแปลงเลยแต่ในเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับผม ส่วนใหญ่แล้วเจ้าตัวเป็นเซเว่นไง แล้วก็ใช้ดาบเซเว่นฟันศัตรูเล่นอย่างเดียวเลยนะครับผม เลยกลายเป็นว่าไม่ได้โชว์ความสามารถในร่างเอเลี่ยนของมันมากมายสักเท่าไหร่เลย ต่อมาครับผม Fake Ultraman ตัวที่ 3 โซฟี่ครับ ในส่วนของโซฟี่นะครับผมจะไม่ได้มีการพูดถึงว่าตัวของเอเลี่ยนที่ปลอมตัวนะครับผมเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ไหนนะครับ แต่ว่าตัวนี้นั้นมีต้นแบบมาจากเอเลี่ยนเคมูรุนะครับผมซึ่งปรากฏตัวอยู่ในอุลตร้าคิวและอุลตร้าแมนกิงกะนั่นเองครับผมมีต้นแบบมาจากตัวนั้น อาจจะเป็นตัวของเคมูรุในเวอร์ชั่นนี้ก็เป็นไปได้ครับผมหรือไม่ก็เป็นตัว original อีกหนึ่งตัวที่มีต้นแบบมาจากตัวนั้นเท่านั้นเองครับผมส่วนความสามารถของมันนั้นไม่ได้โชว์อะไรเลยครับผมในตอนที่สวมชุดของโซฟี่อยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากยืนอยู่เฉยๆครับผมมีหน้าที่ยืนอย่างเดียว ยืนให้ครบทีม แค่นั้นแหละครับผมไม่ได้ต่อสู้หรืออะไรเลยแม้แต่นิดเดียวครับผมมึงมาทำไมเนี่ยฮะมึงมายืนให้ครบทีมว่างั้นเถอะไอเมฟิลัสมาจ่ายค่าตัวมึงน้อยหรือไงมึงเลยมายืนเฉยๆเนี่ย <laughs> แม่งมีหน้าที่ยืนเป็นหัวหลักหัวตออย่างเดียวเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปรอ confirm ในเวอร์ชั่นของเกมด้วยนะครับผมว่าจะเอามันเข้ามาหรือเปล่ามันถึงจะได้รู้ว่าความสามารถของมันนั้นจะเป็นยังไง ซึ่งในเวอร์ชั่นเกมเนี่ยตัวของซาราฟก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าจะเป็นยังไงตามที่ได้บอกไปนะครับผมว่าไอ้3ตัวนี้นั้นมันมาบทของเรโอกับแอสตานะครับผมที่ทำให้2คนนี้นั้นได้กลายเป็นอุลตร้าแมนเต็มตัวนั่นเองครับผมก็แค่มาให้2คนนี้กระทืบเท่านั้นแหละนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยทาโร่เนี่ยแพ้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาตัวประกันมาขู่นะครับส่วนตัวของเอสนี่แหละเป็นปัญหาเลยเอสในบทนี้เนี่ยแม่งเป็นกระสอบทรายชั้นดีมากเลย และอุลตร้าแมนเอสนะครับผมนอกเหนือจากการปรากฏตัวครั้งแรกอย่างเท่ของเจ้าตัว แต่แม่งคือการจัดฉากแล้ว ที่เหลือแม่งก็เป็นกระสอบทรายรัวๆเลยนะครับผมบทของเอสคิลเลอร์ซึ่งเป็นบทของเจ้าตัวเองก็ยังเป็นกระสอบทราย มาบทอื่นมันก็ยังเป็นกระสอบทราย ไปต่อสู้กับทีก้าแม่งก็เป็นกระสอบทราย มาต่อสู้กับอุลตร้าแมนตัวปลอมแบบ1-1โดยที่ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่มีการจับตัวประกันเลย มึงก็ยังเป็นกระสอบทรายอีก แฟนคลับเอสนี่เรียกว่าไม่พอใจในสิ่งนี้อะ <laughs> ของพี่ไม่ใช่แฟนคลับเอสนะครับผมนี่กูรอดตัวไป แต่แบบฮะอย่างน้อยมึงก็ควรทำให้มันเก่งๆหน่อยเปล่าวะเอสมันก็เก่งอยู่นะเว้ยมึงให้มันเป็นกระสอบทรายได้ยังไงกันวะเนี่ย <laughs> บทปัจจุบันก็ยังเป็นกระสอบทรายอยู่นะครับผมโอเคอย่างสุดท้ายครับผมบทสรุปของ3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้นั้นนะครับผมหลังจากที่ต่อสู้กับเรโอกับแอสตาครับผมไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เลยต้องคืนร่างกลับเป็นร่างเดิมนะครับผมซึ่งมันก็ต้องคืนแหละเพราะว่าตัวจริงเขาก็มาแล้วเช่นเดียวกันครับผมตัวจริงเขาออกมาได้แล้วนะครับผมจากเมฟิลัสนั่นเองหนีออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมซึ่ง3ตัวนี้ก็ไม่มีทางเลือกครับผมเลยต้องคืนร่างกลับมาเป็นร่างเดิมแล้วก็ขยายร่างใหญ่ครับผมเพื่อออกทำลายเมืองต่อไปในตอนที่ขยายร่างใหญ่ครับผมมันมีส่วนที่โชว์ด้วยว่าพวกนี้นั้นมันสวมชุดอยู่นะครับผมก็คือ มันเห็นเป็นชุดเกราะเลยครับผมถึงแม้ว่ามันจะคืนร่างเป็นเอเลี่ยนแล้วก็ตามยังเห็นชุดเกราะสวมอยู่ครับถ้าเกิดว่าพวกนี้เนี่ยมันใช้ความสามารถในการเปลี่ยนร่างเฉยๆเนี่ยตอนที่เปลี่ยนร่างกลับก็จะกลายเป็นร่างเอเลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับผมจะไม่มีการใช้อุปกรณ์ของอุลตร้าแมนอยู่เลยแต่อย่างที่บอกว่านี่มันไม่ใช่การเปลี่ยนร่างครับแต่มันคือการเอาชุดอุลตร้าแมนมาใส่เท่านั้นเองครับผมเลยกลายเป็นว่าพอมันคืนร่างแล้วก็ยังเห็นชุดอุลตร้าแมนอยู่ดีครับผมหลังจากที่ขยายร่างใหญ่ก็ได้ทำการทำลายเมืองแล้วก็ต่อสู้กับอุลตร้าแมนตัวจริงนะครับผมเกือบทุกคนขาดเพียงแค่แจ็คกับเอสเท่านั้นนะครับผมเพราะแจ็คกูไม่อยู่ส่วนเอสเนี่ยกูนอนจมกองเลือดอยู่ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มี2คนนี้นะครับผมที่เหลืออยู่ครบครับเบมเลอร์ก็มาด้วยเช่นเดียวกันครับผมอุลตร้าแมนทุกคนได้ทำการกำจัดอุลตร้าแมนตัวปลอมทั้ง3คนนะครับผมพร้อมกับถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยนะครับผมจากการที่พวกนี้นั้นวางแผนการที่จะทำให้มนุษย์นั้นเกลียดอุลตร้าแมนแต่พอถูกเปิดเผยตัวจริงปุ๊บอุลตร้าแมนกลับได้หน้าไปเต็มๆเลยนะครับผมเพราะว่าทำการกำจัดสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ถึง3ตัวได้นั่นเองทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นเพียงแค่อุลตร้าแมนที่สวมชุดอยู่เท่านั้นครับผมไม่ได้ขยายร่างใหญ่ตามอะนะเพราะว่ากูเป็นมนุษย์ไงจังหวะนี้กูขยายร่างได้ที่ไหนนะครับคนที่ทำได้น่าจะมีแค่เบมเลอร์คนเดียวแต่มันก็ไม่ทำนะครับโอเคก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。